ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ ครับ ร้อนไหมครับทุกคนครับ ครับ ร้อนเอามากๆเลยนะครับ <laughs> อากาศนะครับผมนะฮะอุณหภูมินะบางทีในตู้เราก็ ต้องเปิดระบายนิดๆนะครับผมนะครับ บางท่านสแลมอาจจะ60 70นี่ก็ถ้าช่วงนี้เมษานะครับ ก็จะประมาณว่าเสร็จเหมือนกันนะครับผมนะครับ ตอนนี้สแลม 90% ก็ พออยู่ได้ครับผมนะฮะ ยังไงก็เป็นห่วงทุกๆคนนะครับผมนะครับเลี้ยงบอนสีนะฮะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นบอนสีนะครับผมนะครับกระถางแรกนะฮะน้องอยู่ในกระถาง8นะครับผมนะครับ กระถาง8ก็450นะครับผมเทพสุธานะครับผมนะครับ ใบนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับผมนะครับ ครับ450นะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น กระถางนี้นะครับผมนะครับใครที่ เห็นแล้ว อยากได้หรือว่าชอบเขาก็รับไปนะครับผมนะครับ150 บาทนะครับผมใบหอกนะครับผมหอกด่างนะครับผม หอกด่าง ลายสวยมากเลยครับ ครับกระถางนี้ก็เป็นไผ่ด่างนะครับผมนะไผ่ด่างดำแดงนะครับผม นะครับ250 บาทนะครับผมนะครับเป็นแยกหน่อครับผมตัวนี้เป็นแยกหน่อนะครับ ส่วนกระถางนี้ก็ได้อยู่ที่150นะครับผมเปิดด่างสวยๆมาแล้วนะครับผม ครับกระถางนี้ก็อยู่กับผมมานานแล้วครับผมนะฮะเพราะว่าเอาน้องมา หลบหน่อยนะครับหลบแดดอุณหภูมิแรงจัดนะฮะน้องก็เลยใบเบี้ยน้องก็จะเสียหายไปเยอะตอนนี้ก็ไล่ฟอร์มขึ้นมาใหม่นะครับผม นะครับ เป็นหอกด่างนะครับผมนะครับ ก็ดูตั้งแต่ใบเบี้ยเขานะครับจะป้ายม่วงเลยนะครับผมนะครับดูนะฮะใบเบี้ยก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับผมนะฮะให้ดู โหโดนนะครับ แต่คือเก็บงานไว้ให้ลูกค้านะฮะ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ต้องมาไล่ฟอร์มใหม่นะครับปรับอุณหภูมินะครับผมตอนนี้น้องดีขึ้นเยอะแล้วฮะเดี๋ยวปล่อยนะครับผมนะครับผมเคยปล่อย850นะครับผมสมัยก่อนแต่ก็น้องยังรอดอยู่ทุกวันนี้นะครับผมและน้องก็ หลังจากนั้นมาก็ เดือนกว่าแล้วเนาะ ที่ไม่ได้เปิดเขานะฮะ กระถางนี้ก็ไป450 บาทนะครับ กระถางนี้ก็หูมาฟอร์มใหญ่นะครับวันนี้เวลาเจอแดดกันนะก็จะยุบมั่งทิ้งใบมั่งอันนี้ไล่ฟอร์มกันใหม่นะครับผมนะครับถ้าเชื่อนะครับเพราะน้องอยู่ในกระถาง8นะครับผมนะครับไม้หน้านี้อย่างสวยนะครับผมนะครับหลอดใหม่มานะครับผมนะ3ติดแล้วนะอันนี้เหลือไว้ใบนึงคือใบเก่าเขาตรงนั้นแบบยุบหมดเลยนะฮะทุกคนจะเป็นหรือเปล่านะบางทีผมอาจจะบกพร่องนะหรือว่า อ่ะก็ธรรมดานะครับแต่ก็อยู่กับเขาเกือบทั้งวันนะครับผมนะฮะสวนบอนสีเรา อ่ะกระถางนี้นะครับผมนะ มายุบตัวไปปล่อยเท่าไหร่ดี เอากระถาง8ด้วยนะ ขอ250นะครับผมนะฮะถ้าใครเห็นว่าตัวนี้ เก่งทั้งด่างทั้งป้ายนะครับผมนะฮะถัง8นะครับ250นะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นปักสาวอะไรปักสาววานอนนะครับผมนะครับ น่าจะไปแล้วนะครับผม850ไม่ไปแล้วนะฮะ อ่ะ กระถางนี้นะครับผมนะครับ หลอดใหม่มาแล้วนะครับผม ครับกระถางนี้ได้อยู่ที่ ขออยู่ที่450นะครับผมนะครับ นาวิกนะครับผมเปิดหน้าไม้สวยๆมาแล้วนะครับผมนะครับ เอาไปที่150 บาทนะครับผมนะครับนาวิก250 บาท ไม่ขายละนะ อันนี้ก็เป็นต้นแม่นะลูกค้าเป็นต้นแม่นะครับผมนะครับ เป็นใบหอกที่มีเม็ดสีแล้วก็เป็นไม้ด่างไม้ป้ายนะครับผมนะครับ นะดูหลอดใหม่ๆของเขาอ่ะผมแบ่งหน่อให้นะครับหน่อเขาเปิดมาแล้วนะครับผมนะครับขออยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับผม สงสัยจะเลิกเล่นแล้วนะครับเป็นประกายแสงนะครับผมกระถาง6นะครับผมนะครับ450 บาทนะครับผมดาราประกายแสงนะครับ ต่อมาก็เป็นแยกหน่อนะครับเดี๋ยวให้ดู หน่อเล็กนะครับผม ด่างดำแดงนะครับพื้นเขียวดำนะครับผมและป้ายแดงนะครับผมอันนี้เป็นหน่อนะครับขอ150 บาทนะครับผม กระถางนี้ รับประกันความโตและใหญ่เลยนะครับผมเป็นได้มาแยกมา2หน่อนะครับผม ก็นานแล้วครับผมอันนี้ก็150 บาทนะครับผมนะครับใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้หน่อยนะครับแต่น่าจะ คมน้อยกว่านิดนึงแต่ราคาเท่ากันนะครับผมนะครับ หน่อละ150 บาทนะครับผมนะครับมี2หน่อนะครับผม <coughs> ครับเดี๋ยวมา ผีตาโขน คงไม่ไปนะเดี๋ยวปล่อยใบหอกดีกว่านะครับ ปล่อยเล็กๆน้อยๆนะครับผมอันนี้นะ มาตรงนี้นะครับอ้าวเป็น งานกระดูกนะครับผมนะครับ90 บาทนะครับผมเป็นใบหอกนะครับโหดูหลอดใหม่นะครับผมนะฮะ90 บาทนะครับผมนะครับ เป็นหอกออกน้ำตาลดำดำเขียวๆนะครับผมนะครับก้านแข็งนะครับไม้ก้านแข็งเลี้ยงง่ายนะครับผมนะครับแต่ครั้นี้ระวังฟอร์มหน่อยนะครับเพราะว่าผมมีต้นใหญ่ๆนะครับต้นใหญ่ๆก้านอาจจะมีคดบ้างนะครับผม คือต้อง ฝีมือนะครับผมแต่มันเป็นไม้ก้านแข็งคล้ายกับไม้วันเสาร์นะครับผมนะครับกระถางนี้90 บาทนะหอกนะครับอ่ะ2ต้นนะครับผมนะครับงานกระดูกนะครับผมหอกงานกระดูกนะครับจะเป็นทองแบบ ทองเขียวๆส้มๆนะครับผมนะฮะตอนโตนะครับก็90 บาทนะครับผมนะครับ ก็กระถางนี้นะครับผม สายใหญ่อาจจะราคาสูงเนี่ยเอากระถาง4ไปนะครับผมนะครับอยู่ที่90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับใบหอกนะครับผม ขนนกนะฮะน้ำตาลดำนะครับผมขนนกด่างนะครับผมนะครับอยู่ที่60 บาทนะครับผม60 บาทนะครับขนนกด่างนะครับผมนะครับ ใบหอกนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะครับใครที่ชื่นชอบสายแบบนี้นะครับนะฮะ ขอ40 บาทนะครับผมนะฮะใบหอกแบบนี้นะครับนะ40 บาท ต่อมาก็เป็น โอ้นี่ครับ เป็นตัวไอ้เขาเรียกว่าเป็น อะไรอสูรโลกันนะครับผมเป็นตัวป้ายนะครับผมนะฮะเริ่มเปิดด่างเปิดป้ายเป็นตัวใบยาวนะครับผมนะครับดูหลอดใหม่เริ่มป้ายแล้วนะครับผมนะครับนะฮะ กระถางนี้เอาไป250นะครับผมไม้ไซส์ใหญ่นะครับผมนะฮะ กระถางนี้ก็ได้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผมเป็นหอกที่ว่าต้น90 บาทนะฮะอันนี้ใหญ่แล้วนะครับผมใหญ่แล้วนะครับผมขึ้นกระถาง8ได้แล้วนะกระถางนี้ได้อยู่ที่150 บาทนะหลอดใหม่ล่าสุดเปิดด่างมาแล้วนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นงานที่เพิ่งเข้ามานะครับผมนะมาจากสวนดังๆเราไม่บอกแล้วกันนะ ครับ นะผมก็แยกหน่อได้แยกหน่อของต้นนี้นะครับผม แยกไว้ได้ 4-5 วันแล้วนะฮะพร้อมที่จะเดินทางนะครับผมนะครับอันนี้คือต้นแม่นะฮะที่ว่าจะเอามาทำแต่ยังไม่ได้ทำนะครับผมได้แค่แยกหน่อนะครับผมนะฮะเพราะอากาศยังร้อนฮะยังไม่นะ ไม้ฟอร์มนี้นะครับผมนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมแบ่งต้นลูกให้นะครับผมนะครับ เป็นบอนป้ายมาฮะ นะครับหรือถ้าใครจะเอาก็สะกิดได้นะครับผมเดี๋ยวเอาไปก่อนได้นะครับผมอันนี้ผมแบ่งหน่อให้นะครับผมหน่อนี้นะครับ450นะครับผมนะครับหน่อของต้นนี้นะครับผมซื้อแม่ก็ 2,400 2,500แล้วนะครับผมมาแล้วก็มาแบ่งกันนะครับดูนะครับ หน่อนี้นะครับผม450นะครับผมนะครับ หน่อก็จะโตไวหน่อยนะครับผมนะครับหน่อจะโตไวหน่อยนะครับผม ไม้บางทีไม้ที่ เป็นไม้เมล็ดนะครับผม จะ ไปได้เยอะนะครับผมหมายถึงอันนี้ได้350นะครับหน่อนี้นะมี2หน่อ กระถางนี้นะมี2หน่อนะครับผม2หน่อแบ่งได้2ก็คือว่าแยกมาได้2หน่อก็ 4-5 วันแล้วอันนี้น้องแข็งแรงนะก็450 350นะครับผมนะครับ ก็พอคืนทุนต้นแม่ได้บ้างนะครับผมนะครับ ก็แบ่งกันไปนะครับผม ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ250 บาทนะครับผมนะครับ250 บาทนะฮะนะครับ เดี๋ยวน้องจะมีสะโพกนะครับผมนะฮะ250กระถาง8แล้วด้วย กระถางนี้ก็250นะครับผมนะครับน้องอยู่ในกระถาง8ลูกเต็มกอเลย ไม่ได้นับนะฮะไม่ได้นับให้เพราะว่ามัน ขึ้นอัดมาแน่นเลย250นะครับผมกระถาง8ครับผม ใบไผ่นะครับผมนะฮะใบไผ่ ต่อมาก็เป็นอูนี่อันนี้งานหัวเนาะงานหัว ก็ได้มา450เดี๋ยวนี้ปล่อย350นะครับนะฮะใบหอกนะครับผม350 บาทกระถาง8นะฮะ ไซส์แม่พันธุ์นะครับผมนะครับไซส์แม่พันธุ์นะครับ ลองดูนะครับผมนะฮะอันนี้จะติดกระเบนด้วยนะลูกค้า ต้นแม่ครับต้นนี้นะฮะ โคตรเทพเลยนะครับผม ต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งฟอร์มนะครับผมนะครับอีกหนึ่งฟอร์มนะ เดี๋ยวแบ่งกระถางนี้นะครับผมนะครับ450 บาทนะครับผมนะครับ อันนี้ขาดทุนนะครับผมแต่จะแบ่งให้นะครับผมนะฮะดูหลอดใหม่นะครับผมอันนี้เป็นฟอร์ม compact เลยนะครับผมนะฮะ450 บาทนะครับผม เป็นใบหอกด่างนะครับผมทั้งด่างทั้งกัดสีนะฮะ เอาเดี๋ยวแบ่งตรงนี้สัก2ต้นนะ ครับเป็นไม้เมล็ดทศกัณฐ์นะฮะกระถางนี้นะครับผมหลอดใหม่เปิดด่างประมาณนี้นะครับผมนะครับ กระถางนี้ให้อยู่ที่150 บาทนะครับทศกัณฐ์ด่างนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม่ใช่ทศกัณฐ์ลุยสวนนะครับผมแต่แค่ละไม้อันนี้เป็นต้นแม่นะครับผมต้นแม่ได้แค่นี้นะครับผมนะครับใครจะรับน้องไปก็ ขออยู่160 บาทนะครับผม พร้อมทำจำนวนนะครับผมนะครับสีเลิกงามนะครับผมกระถาง6นะครับผม ดูจากที่ว่าน้องอายุเยอะหรือไม่เยอะก็ดูที่เม็ดสีนะครับผมส่วนใหญ่สีเลิกงามก็ นานครับผมเลี้ยงกว่าจะกัดสีชมพูนะครับผมนะครับกัดเม็ดสีชมพู อันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วนะครับผม ก็ได้160 บาทนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ ออกมาก็เป็น 10 นาที อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะ แยกหน่อแยกหน่อ หน่อ ใครจะเอาหน่อนี้ก็ ขออยู่ที่150 บาทนะครับทั้งด่างทั้งป้ายนะครับผมงานหน่อ อันนี้น่าจะใบส้มนะแดดผมอัดอ่ะเอาไป3 ใบนะครับผม150 บาทนะครับผม หรือว่าจะเอางานนี้นะครับผม เป็นหน่อนะครับผมหอกด่างนะครับผมนะครับ กระถางละ150นะครับผม อันนี้ก็อีกหนึ่งหน่อนะครับผม ร้อนมากเลยครับผม ครับเดี๋ยววันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูทางนี้นิดนึง เอางานหลักสิบ หอกเหลือง ไม่รู้เขาเลิกเล่นกันยังนะครับ ใบหอกเหลืองอย่างนี้นะครับผม ปล่อยอยู่150 บาทนะครับผมใบหอกเหลืองนะครับผม อันนี้ก็ไม้ด่างนะครับผมไม้ด่างนะครับไม้ด่างฟอร์มนี้ก็ เอาไปที่100 บาทนะครับผม100 บาทนะไม้ด่างแบบนี้นะครับผม100 บาทนะครับผม ถ้าราคาสูงไปก็กราบขอประทานอภัยนะครับ ไม่รู้จะตั้งราคาอ่ะกระถางนี้ก็ ถางนี้เล็กลงมานิดนึงนะครับผมนะครับเป็นบอลป้ายนะครับผมนะฮะเป็นลูกไม้นะครับผมเป็นลูกไม้ ได้90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็20 บาทแล้วกันนะครับเขาเรียกว่าเศรษฐี หมื่นล้านนะครับผม อันนี้ก็ไม้เมล็ดนะ ไม่ได้มาคอยปิดตู้ นี่ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับขออยู่ที่50 บาทนะครับผม50 บาทนะไม้เมล็ดด่างนะครับผม กระถาง4เอาไป40 บาทนะครับผมคุณลูกค้านะฮะ อันนี้ก็ ไม้เมล็ดอันนี้ด่างน้อยนะฮะก็ขอ40 บาทนะครับผมนะฮะแต่ ดูนะครับมีดเดียวกันครับ เรนูนะครับผมเรนูก็50 บาทนะครับผมกระถาง 5.5 ครับผม เรนูนครนี่หลอดใหม่นะครับผม50 บาทนะครับผม เนี่ยครับหอกเหลืองนะครับผมใบหอกเหลืองหอกเหลืองทองนะครับ150นะครับผมฟอร์มใหญ่แล้วฮะ การหักอะ กระถางนี้ ไม้ด่างครับผมนะครับ ขออยู่ที่40 บาทนะครับผมนะครับ สาวนครนะครับผมสาวนครเอาไป25 บาทนะครับไซส์โตแล้วครับผม25 บาทนะครับสาวนครไม้ด่างนะฮะสาวนครชัยศรีนะครับผมนะครับ อันนี้ทรงวาดนะครับผมทรงวาดเป็นไม้ที่มีหน้าแข้งนะครับผมแล้วก็คล้ายๆกับหยกจันทบูรณ์นะครับผมนะครับอันนั้นพูดถึงตอนโตนะฮะตอนนี้ก็ กระถางนี้ขออยู่ที่40 บาทนะครับทรงวาดนะครับผมทรงวาดนะฮะ ไม่ใช่หยกจันทบูรณ์นะลูกค้า อุ้ยนี่ทศกัณฐ์เนี่ย ปล่อยทศกัณฐ์สักต้น จะไม้ทรงสูงนะมันจะ ยากนิดนึง ครับ ทศกัณฐ์นะครับผม120 บาทนะครับผมเป็นงานหน่อนะงานหัวนะครับผม120 บาทนะครับเป็นใบยาวนะทศกัณฐ์นะครับผมนะครับปิดเถอะ โอ้มณี ลองมณีลองเพชรอีกสักรอบนะครับ ผมก็ จะไม่ขายแข่ง นะครับมณีฟอร์มนี้นะครับผมกระถาง 5.5 นะครับผม วันนี้เอาไป ไหมนะ อ่ะจาก100นึงก็เอาไป60 บาทนะครับผมนะครับ60 บาทนะครับ กระถางนี้ยังอยู่ที่150นะครับผมนะครับ คือผมไม่อยากให้เขาแบบ เอาที่หน้าไม้นะครับผมใช่มณีอาจจะลงแล้วนะครับแต่ถ้าไม้หน้าไม้แบบ คมๆสวยๆก็ ผมว่าราคา150 บาทไม่น่าแพงนะครับผม แต่ก็อาจจะแพงกว่าชาวบ้านครับ <laughs> ผมว่าเริ่มไม่ค่อยมั่นใจในการไลฟ์นะครับผมบางครั้งก็เราเหมือนเราระแวงหลังนะครับว่า <laughs> นะพ่อค้าบางทีคลิปอื่นบางคนเขาเท สะโพกคดเลยนะครับผมพ่อค้าด้วยกันอ่ะกระถางนี้นะครับ150 บาทเห็นแก่หน้าตา <laughs> หน้าไม้นะครับผมนะครับ150 บาทอันนี้เป็นฟอร์มใหญ่ขึ้นไปหน่อยนะครับหอกสนิม นะครับหอกสนิมทองนะครับ150 บาทนะครับผมนะครับดูนะฮะหอกนะครับผม อันนี้ไม่ค่อยมีนะครับสวนอื่น ผมยังไม่ค่อยเห็นใครไลฟ์ขายหอกสนิมทองนะครับผมนะครับงานกระดูก150 บาทนะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเบนนะกระเบนหวานๆนะครับผมเป็นไม้ทรงกระเบนเหงื่อเข้าตา หยดใส่โทรศัพท์กระเบนนะครับผม150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับผมนะฮะ เมื่อกี้ผมก็ไลฟ์ไปทีนะฮะ เหงื่อไหลแบบท่วมหน้าแล้วก็หยดใส่โทรศัพท์แล้วก็ช็อตไป <laughs> แล้วก็เริ่มใหม่ครับมันดีครับ <laughs> อากาศร้อนนะครับผมยังไงดูแลสุขภาพนะครับผมทุกคนนะครับผมนะครับอากาศร้อนก็กินน้ำเยอะก็ดีครับกินเยอะเกินไปก็ดีครับ อ่ะ กระถางนี้งาน เอา150 บาทครับเป็นฟอร์มกระถาง6นะครับผม ส่วนกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดแยกหน่อนะครับผมนะฮะ ดูนะครับผม ด่างแบบนี้นะ งานเขาเรียกว่าใบหอกใบไผ่ เริ่มต้นจากเขียวนะ แล้วถ้าเกิดว่าเขามีเชื้อป้ายเชื้อด่างนะ โตขึ้นไม่เคยผิดหวังสักต้นนะครับผมส่วนใหญ่ ดำแดงพักหลังมานี่ก็จะเยอะนะครับผม เหมือนว่า <laughs> แต่เขียวน่ะเขียวแล้วสวยน่ะไม่ค่อยเจอนะครับอันนี้ขออยู่ที่ งานหน่อนะงานหน่อขออยู่ที่80 บาทนะครับผม80 บาทนะครับผมกระถางนี้ เป็นใบ หอกนะครับ หอกไผ่บางทีแยกกันไม่ออกบางทีไม้เมล็ด ไปเอาไปรู้เรื่องตอนอายุ6 เดือน7 เดือนกันนะครับผม นี่ก็ นี่นะฮะ ตอนนี้พอเอา ไม่เห็นแล้วครับ กระถางนี้นะฮะเอาไป90 บาทนะครับผมนะฮะรับประกันว่าป้ายนะแต่ใบเบี้ยเขาป้ายนะแล้วดูมันรุนล้นหลอดใหม่นะคือน้องเอามาหลบแดดนะครับผมอาจจะสีดรอปๆแต่ตัวมันเป็นไม้พันดุนะครับผม พันป้ายดุ กระถางนี้นะเป็นไม้เมล็ดชิ้นผ่า นะครับชิ้นผ่าเปิดด่างชมพูเปิดด่างทองนะครับผมนะครับขออยู่ที่50 บาทนะครับคุณลูกค้า50 บาทนะครับนะฮะใครที่ชื่นชอบไม้ป้ายนะครับผมนะครับ ครับวันนี้ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับถ้าเกิด ผมพูดจาอะไรไปแบบ ไม่สบายใจนะครับนะฮะทุกๆคนนะครับที่เลี้ยงบอนสีนะครับผมต้องกราบขอประทานอภัยนะครับวันนี้ก็อากาศร้อนขอรบกวนแค่นี้นะครับผมครับวันนี้ขอสวัสดีนะครับทุกคนขอให้เลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขนะครับผมนะครับวันนี้ขอสวัสดีครับ